มีคำถามว่านะครับ ใช้วินเชือกนะครับนี่ครับวินเชือกนะครับ แล้วสามารถที่จะพันต้นไม้แบบนี้ได้ไหมนะครับเพราะว่ามันเป็นวินเชือกนะครับมันเป็นวินเชือกนะครับ มันก็คงไม่ทำลายต้นไม้มั้ง นะครับบางคนก็ถือโอกาสนะครับเอาวินเชือกคล้องต้นไม้แบบนี้เลยนะครับ บางคนก็บอกว่ามันมีปอกตรงนี้อยู่แล้วนี่นะครับมันก็กันรอยขีดข่วนได้อยู่แล้วนะครับ เชือกไม่เป็นไรหรอกนะครับต้นไม้คงไม่เป็นไรหรอกนะครับ บางท่านก็เอาเชือกแบบนี้นะครับ ไม่มีปอกนะครับแล้วก็รัดต้นไม้เลยนะครับแล้วก็วินนะครับ นี่ครับเพราะว่าอาจจะบอกว่าเชือกมันก็คงไม่ทำลายต้นไม้นะครับ การทำแบบนี้นี่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ การคล้องที่ถูกต้องนะครับจะต้องมี ผ้านะครับโอบต้นไม้ไว้นะครับ แล้วก็มาต่อหัวโอเมก้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับผู้ที่ให้ความคิดเห็น เกี่ยวกับการคล้อง วินที่ต้นไม้กันครับ ปัจจุบันนี้นะครับคนใช้วินเชือกนี่เยอะขึ้นนะครับวินเชือกนะครับเพราะว่ามันใช้งานง่ายกว่าวินสลิง นะครับ ทำให้บางท่านอาจจะมีความคิดว่าเอ๊ะวินเชือกนี่นะครับสามารถที่จะเอาไปคล้องต้นไม้สดๆได้เลยไหมเพราะว่าดูแล้วมันก็ไม่น่าจะทำร้ายต้นไม้ นะครับ เอาเป็นว่านะครับ มันก็มีบางท่านเข้าใจอย่างนั้นจริงๆนะครับบางท่านก็บอกไม่ได้มันต้องมีเชือกคล้องต้นไม้นะครับเดี๋ยวต้นไม้จะ เสียหายนะครับบางท่านก็บอกนอกจากต้นไม้เสียหายแล้วนะครับ ตัวเชือกวินเองก็จะเสียหายด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ควรจะต้องมีนะครับ เชือกโอบต้นไม้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ผ้าใบนะครับ ซึ่งมีความ หนานะครับแล้วก็กว้างทำให้เวลาโอบต้นไม้หนึ่งต้นไม้ก็ไม่ บาดเจ็บนะครับ แล้วก็ยังถูกต้องตามหลักของการใช้วินด้วยนะครับตัวเชือกวินเองก็ จะได้ไม่ขาดนะครับเรามาฟังความคิดเห็นนะครับของคนที่ให้ความคิดเห็นกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนนะครับเอาเป็นแบบว่าคุณรัตนาก่อนดีกว่านะครับตอบแบบครูชีววิทยาเลยนะครับเนื้อเยื่อพืชที่อยู่นอกสุดเรียกว่า ครอบนะครับเป็นเนื้อเยื่อที่ตายแล้ว เราเรียกว่าเปลือกไม้หนาบางแล้วแต่ชนิดของพืชนะครับถัดเข้ามาเป็นมัดลำท่อลำเลียงอาหารนะครับเป็นเนื้อเยื่อสำคัญหากถูกทำลายจะส่งผลเสียอย่างมากต่อการเจริญของต้นไม้ นะครับเขายังให้ความคิดเห็นว่าสังเกตสิครับว่าต้นไม้ที่อยู่กลางเนิน วี ไอ พี ของผาตัด จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยยืนต้นตายอยู่ นะครับเขากำลังจะบอกว่ามีบางคนไม่ได้ใช้เชือกคล้องต้นไม้นะครับที่เนิน วี ไอ พี ผาตัดนะครับอาจจะใช้เชือกนะครับ วิน ถ้าใช้เชือกวินก็ยังดีหน่อยบางคนอาจจะใช้สลิงเลยนะครับคล้อง นะครับก็อาจจะทำให้ต้นไม้นั้นบาดเจ็บนะครับผมก็เห็นอยู่นะครับมันเป็นป้อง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 เลยนะครับมันถูกบาดลึกเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นคุณรัตนาแนะนำนะครับว่ายังไงต้นไม้ก็จะต้องได้รับความกระทบกระเทือนกรุณาใช้เชือกดีกว่านะครับมีใช้ผ้าโอบต้นไม้ดีกว่านะครับอันนั้นก็เป็นความคิดเห็นนะครับหนึ่งความคิดเห็น ต่อมานะครับมามาดูในแง่ของ ความคิดเห็นของท่านอื่นด้วยนะครับ คลิปนี้นี่ผมโพสต์ Facebook ก่อนนะครับก่อนที่จะมาตั้งคำถามและอัดคลิปสรุปนำทำใน YouTube นะครับ อ่ะมาดูนะครับ อ่าอย่างคุณชินนะครับไม่ได้ครับต้องใช้สายคล้องต้นไม้ก่อนเชือกถึงจะดู เชือกถึงแม้จะดูเหมือนจะนิ่มแต่พอมีแรงดึงก็จะบาดเข้าไปในเปลือกไม้อยู่ดีนะคุณชินอาจจะบอกว่าเชือกนี่นะครับมันอาจจะดูเหมือนแข็งแรงนะครับแต่ยังไงเนี่ยมันก็อาจจะบาดเข้าไปในเปลือกไม้ได้และเผลอๆเชือกนั่นแหละที่ถูกบาดเข้าไปในเชือกนั่นแหละนะครับอาจจะบาดเจ็บจนเชือกนั้นเสื่อมเร็วนะครับ อ่ะมาดูท่านอื่นนะครับ คุณไตร นรงค์นะครับผมคิดว่าน่าจะใช้เป็นผ้าแบนหน้ากว้างสักหน่อยจะดูดีและปลอดภัยนะครับเนี่ย อ่าต่อมานี่คุณต่อศักดาจากลำปางนะครับเป็นนักแข่งออฟโรดนะครับตอบว่าไม่ได้ครับถึงแม้จะเป็นเชือกผ้าเพราะขนาดหน้าตัดที่เล็กของเชือกแต่ยังสามารถส่งแรง กดแรงดึงเข้าไปทำลายเนื้อเยื่อต้นไม้ได้อันนี้พูดถึงเชิงต้นไม้นะครับต่างจากเชือกคล้องต้นไม้ซึ่งเป็นผ้าหน้าตัดกว้างๆเนี่ยนะครับแรงกดจะกระจายไปยังหน้าตัด ง่ายๆนะครับ ที่ต้นไม้ลองเขาก็ยังลองบอกว่าลอง สะพายของหนักๆดูสิแล้วใช้เชือกเส้นเล็กๆที่อยู่บนบ่ากับใช้สายสะพายมันต่างกันยังไงนั่นแหละครับเขากำลังจะบอกว่ามันก็เสียหายนะครับมันก็เสียหายนะอีกอย่างนะครับที่ไม่เกี่ยวกับต้นไม้จะเสียหายไหมก็คือสายเชือกวินของคุณเองจะเสียหายจากตำแหน่งที่คล้องหรือฮุกกลับมาที่ตัวเชือกนะครับพูดง่ายหน้าสัมผัสในการล็อกแบบนี้นะครับมัน มันไม่ดีนะครับเชือกอาจจะขาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำนะ คุณต่อศักดาบอกแบบนั้นนะครับ อ่ะนะครับลุงหินลุงหินบอกที่เนิน วี ไอ พี และที่อื่นๆก็ตามเถอะนะครับเรื่องเชือกของต้นไม้เนี่ยนะครับ ต้องช่วยกันออฟโรดต้องช่วยนะครับรักษากันนะครับ ต่อมานะครับคุณกฤษนะครับควรใช้เชือกคล้องต้นไม้ก่อนครับเพราะเราชาวออฟโรดควร นะครับทำเพื่อต้นไม้และรักธรรมชาตินะครับมานะครับ คุณ โอ๊ตนะครับผมอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ โอ เอ ดี นะครับเส้นรอบวงของสายวินจะมีแรงกระทำรัดกับเนื้อไม้มากกว่าสายผ้าที่มีลักษณะแบนมาคล้องนะครับเขาบอกว่าผมว่าอย่างนั้นนะนะครับผมว่าก็ใช่นะครับเพราะว่าเชือกเนี่ยนะครับแม้จะเป็นเชือกผ้าแต่มันเส้นเล็กนะครับเวลาลากจริงๆแล้วมันก็กดเข้าไปในเนื้อไม้นะครับช่วงกดเนี่ยแหละครับมันอาจจะทำให้ใยผ้าหรือว่าไอตัวสายคล้องเนี่ยมันขาดทีละนิดทีละนิดจะเสื่อมนะที่สำคัญมันก็ยุบเข้าไปในต้นไม้ด้วยนะครับ อ่ะคุณ เทคเปิดระเบิดทุ่งนะนี่ ขนาดเส้นด้ายที่ว่าเบาๆยังบาดมือได้เลยครับแน่เนี่ยนะครับเป็นแบบปรัชญานิดหนึ่งนับภาษาอะไรกับเชือกที่ลากลดน้ำหนักเป็นตันมีผ้าจะดีกว่าครับเที่ยวแล้วไม่กระทบธรรมชาติจะดีที่สุดความเห็นส่วนตัวนะครับบอกก่ออ่านี่คุณเทคเปิดระเบิดทุ่งนะครับ ต่อไปคุณธนกรนะครับให้ความเห็นว่าเพิ่มพื้นที่กดรัดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ ต่อมานะครับคุณ ณัฐพงศ์นะครับผมเคย นะครับวินคล้องกับต้นมะขามเทศต้นใหญ่พอ นะครับพอต้นใหญ่พอไปดูต้นไม้เป็นแผลกินเชือกเข้าไปในเปลือกไม้หุ้มลึกนะครับอมเชือกพอดีเลยเห็นแล้วสงสารต้นไม้มากพอดีเป็นต้นไม้ข้างบ้านเขาบอกอย่างนี้นะครับ ความคิดเห็นของคุณวิสุทธ์นะครับบุญเต็ม มีซอฟสลิงโอบก่อนจะดีกว่านะครับพูดง่ายๆก็มีผ้าโอบต้นไม้นะครับผ้าโอบต้นไม้คืออะไรก็ไอ้ผ้าที่มันหนาๆเป็นผ้าใบนะครับหาซื้อได้ตามห้างทั่วๆไปหรือร้านออฟโรดนะครับ ยังไงจะหาซื้อก็ให้มันรองรับน้ำหนักรถคุณด้วยอย่างเงี้ยนะครับว่าน้ำหนักรถคุณกี่ตันนะครับรถถ้ารถสามตันคุณก็ต้องโดยเฉลี่ยแล้วคุณก็ต้องหามาประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องให้พอเหมาะนะครับว่าเชือกนี้มันจะเขียนไว้เลยว่าได้กี่ตันนะครับ อ่ะคุณบัณฑิตนะครับไม่ผิดครับแต่ต้นไม้จะช้ำมากจะคล้องก็ไม่ผิดครับแต่ต้นไม้จะช้ำนะครับ อ่านั่นก็นั่นก็คือความคิดเห็นนะครับแต่ละที่นะครับที่ ให้ความคิดเห็นมานะครับอย่างคุณต่อศักดาก็ให้คอมเมนต์เพิ่มมาอีกนะครับหลายๆเรื่องที่เป็นเหมือนจรรยาบรรณของชาวออฟโรดที่ไม่ควรกระทำซึ่งเหมือนกับว่าเป็นการบัญญัติขึ้นมาแต่จริงๆไม่ใช่ เป็นเหมือนกติกามารยาทมากกว่าเช่นไม่มีการพันโซ่ที่ล้อนะครับ ในทางนะครับต้องใช้เชือกคล้องต้นไม้นะครับก่อนที่จะวินต้องขยะลงมาด้วย ไม่เบิ้ลรถด้วยความคึกคะนองนะครับไม่ทำไม่ทำทำลองเนี้ยนะครับนักเที่ยวรุ่นเก่าๆจะทราบดี นะผมบก.วิเชษฐ์ก็เลยให้ความคิดเห็นกับคุณต่อศักดาว่าผมว่าอย่าไป มุ่งเน้นเลยว่าเป็นนักเที่ยวรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ไม่ดีกว่ากันรุ่นเก่าๆบางคนก็กินปุ๊บทิ้งเปิดกระจกทิ้งปั๊บก็มีบางคนนะบางคนนะครับบางคนก็ลดกระจกมากินกินอะไรอยู่ก็เปิดหน้าต่างทิ้งเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่ารุ่นเก่าทุกคนหรือวัยรุ่นทุกคนหรือรุ่นใหม่นี่ไม่ไม่ไม่เคยทำตามนะครับบางคนก็ มันขึ้นอยู่กับจิตใจพื้นฐานแต่ละคนนะฮะเพราะฉะนั้นผมจึงไม่อยากฟันธงว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับแล้วก็คุณต่อศักดิ์ก็ได้บอกไม่เบิ้ลด้วยความคึกคะนองอันนี้เรื่องจริงนะครับเวลาคุณผ่านชุมชนนะครับคุณขับช้าๆเข้าไว้นะครับมอบมอบยิงท่อดังๆมาด้วยนะครับทำยังไงก็ได้ให้ท่อมันไม่ดังนะครับไม่ต้องกดคันเร่งเลยนะครับสาวมันไม่มองหรอกมันจะด่าสาดเข้ามาด้วยนะครับกดมากๆผ่านหมู่บ้านเดี๋ยวเขาปิดหมู่บ้านอีกไม่ได้ผ่านนะยุ่งเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้น เดินคันเร่งช้าๆนะครับแล้วถ้ามีเส้นทางเลี่ยงไม่ผ่านหมู่บ้านได้ก็จะดีนะครับผมเสริมความคิดเห็นนิดนึงถ้าผ่านหมู่บ้านเขาก็อย่าลืมแวะอุดหนุนซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นด้วยนะครับ สรุปนะครับ เชือกนะครับที่เป็นวินเชือกเนี่ยนะครับแม้จะมีปลอกมาที่ปลายหรือไม่มีก็ตามนะครับอย่าเอาไปคล้องกับต้นไม้สดๆอย่างนี้เลยครับ นะครับควรจะมีผ้าโอบต้นไม้นะครับมาคล้องแล้วผ้าโอบนี่นะครับพอคล้องเสร็จนะครับควรจะต้องมีโอเมก้านะครับ มา ล็อกเกี่ยวอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ขอเนี่ยได้มาเกี่ยวได้ ได้เต็มหน้าขอนะครับแล้วก็โอกาสที่ จะหลุดไม่มีผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการใช้ผ้าคล้องต้นไม้ว่าคล้องยังไงไม่ให้มันขอมันหลุด นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เราเราท่านๆนะครับนะครับท่านที่ทำดีอยู่แล้วก็ดีไปท่านอาจจะบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับอาจจะเผลอพลั้งไปนะครับก็รบกวนนะครับว่าคราวหน้าคราวหลังนะครับใช้ผ้าคล้องต้นไม้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับเหนือกฎหมายนะครับ โซเชียลจับตาท่านอยู่นะครับผมสวัสดีครับ สนับสนุนโดย สี่คูณสี่ Passion Garage ผู้แทนจำหน่ายอุปกรณ์ออฟโรดแบรนด์ ที เจ เอ็ม อย่างเป็นทางการผู้แทนจำหน่ายฝาปิดกระบะสไลด์ม้วน Mountain Top ในจังหวัดสงขลางาน service น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตัวแทนจำหน่ายโมตุลจังหวัดสงขลา